แบบ พูดไม่หมดแล้วคำที่ใช้อาจจะเป็นความเข้าใจที่อาจารย์มา เอ่อมามารวบคำ มารวบคำตามความเข้าใจแบบคือ คือศึกษามาแล้วรู้ว่าเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็ใช้คำพูดของตัวเองคือรวบคำแต่บังเอิญคนฟังก็ฟังเข้าใจไง คนฟังฟังเข้าใจอาจารย์ก็ถ่ายทอดไปแต่คนที่จับผิดอยู่เนี่ยเขามองว่าผิด เออนะ คือเรามองว่าเออพูดไม่หมดถ้าเขาพูดไม่หมดถ้าเขาพูดไม่หมดขาดเหลืออะไรเนี่ย คุณคุณที่จ้องจับผิดอยู่เนี่ยก็ช่วยศาสนาได้นะ คุณคุณทั้งหลายเนี่ยคุณคุณทั้งหลายเนี่ย ที่จ้องจับผิดอยู่เนี่ย ก็ช่วยศาสนาได้ คืออะไรคือช่วยกันแก้ไขไง ช่วยกันแก้ไข ช่วยกันบอกกล่าว อย่าง มิตรจิตมิตรใจนะ ไม่ใช่บอกกล่าวแบบโอ้ยเอามาล้อเลียนสนุกสนานเอามาล้อเลียนกันสนุกตลก มาเหยียด ลองดูนะอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของเราอยากจะให้ท่านที่ที่จับผิดอยู่เนี่ยลองปิดตำราเอาปิดนะเอามีตำราใช่ไหมเอาปิดไม่เปิดปิดเลยปิดปิดตำราแล้วไงต่อ แล้วมาลองถามตอบข้อธรรมกัน ไม่ใช่ท้าทายนะคะ ไม่ใช่การท้าทายเพียงแต่อยากจะอยากจะให้ท่านแบบได้รู้สึก ได้ได้ได้เข้าใจ ได้เข้าใจว่าการด้นสดเนี่ยโอกาสพลาดมันมีเยอะ มันมีเยอะแล้วอยากจะให้อภัยกันน่ะ อยากจะอยากจะให้คนที่จ้องอยู่เนี่ยอภัยอภัยเขา อย่างน้อยๆเนี่ยเขาก็มีประโยชน์ เดินตัวผอมตัวปลิวไปแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย มันคือไปทำประโยชน์นะ เออปิดปิดตำราแล้วไงเหรอเอาปิดตำราเอาปิดตำราก่อนปิดใช่ไหมปิด ปิดตำราอ้าวต่างคนต่างปิดตำราแล้วยังไงต่อแม่หมูอ้าวก็แล้วมาลองถามตอบข้อธรรมกันสิเออต่างฝ่ายต่างมาลองถามตอบข้อธรรมกัน เราก็จะได้เห็นว่า ใครพูดผิดพูดถูกมากกว่ากัน เออ เป็นไงล่ะ ปิดตำราทั้งสองฝ่ายแล้วมาเออสนทนาธรรมกันมาถามตอบข้ออรรถข้อธรรมกัน เราก็จะได้เห็นว่าใครพูดผิดใครพูดถูกมากกว่ากันมันต้องมีแหละพูดผิด แต่ใครมากกว่ากัน ปิดตำราทำข้อสอบไง ปิดตำรา ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดปิดตำราทำข้อสอบปิดตำราทำข้อสอบกับอ่านตำรามาเต็มสูบคืออ่านตำราเนี่ยเตรียมเพื่อจะสอบเนี่ยนึกออกไหม อ่านตำรามาตลอดสะสมความรู้มาตลอด ก็เหมือนการเรียนหนังสือนั่นแหละ ก็อ่านตำราสะสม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 มีในหัวนั่นแหละมาตลอด แต่การที่อ่านอ่านตำรามาตลอดสะสมมาตลอดแต่เวลาเข้าเข้าสอบเนี่ย เข้าสอบเนี่ยเขาวางตำราไว้นอกห้องสอบนะ เขาไม่ได้แบกตำราเข้าไปในห้องสอบด้วยนะ โอกาสหลงลืมคลาดเคลื่อนมันก็เกิดขึ้นได้ นึกออกไหมเวลาเราไปทำข้อสอบอุ้ยเราอ่านเตรียมตัวมาอย่างดีทำไมเราเราหลงเราลืมเฮ้ยอยู่ๆมันก็ช็อต feel ไปเฉยๆมันก็ลืมไปเฉยๆอะไรเงี้ย มันก็ลืมเฮ้ยข้อนี้เนี่ยเสียดายจังเลยอุตส่าห์อ่านไปทำไมลืมวะเออมันก็เป็นนะเป็นนะเวลาสอบเนี่ยเป็น เออ และอีกคนหนึ่งอ่ะเปิดตำราทำข้อสอบมันก็ต้องถูกทุกข้อสิวะ ใช่ไหมเอามีข้อสอบมาตรงหน้าแต่ตำราก็อยู่ข้างๆตัวเองเนี่ยก็เปิดตอบเปิดตอบถูกค่ะแบบเนี้ยแต่ถ้าผิดก็แย่เลย ถ้าผิดก็แย่เลย เออ นี่แหละนี่แหละอยากจะให้เข้าใจตรงนี้ เออปิดตำราเปิดตำราทำข้อสอบกับอีกคนหนึ่งนี่อ่าน อ่านตำราไปสะสมความรู้ไปแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยแล้วเวลาเข้าสอบจริงๆเนี่ยเขาวางตำราไว้นอกห้อง ก็เหมือนอาจารย์วางตำราไว้นอกห้องแล้วขึ้นบรรยายนี่แหละ เออเดินขึ้นบรรยายเนี่ยไม่โดยไม่พกตำราขึ้นไปเนี่ยโอกาสหลงลืมคลาดเคลื่อนมันก็ย่อมเกิดขึ้นได้ โอเคไหมคะ ใจกว้างๆหน่อยค่ะ คนที่จับผิดเนี่ยแล้วเอาเข้ามาแขวนเอาเข้ามาเยาะเย้ยถากถางเนี่ยใจกว้างๆนิดนึง เนาะให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยขอโอกาสให้อาจารย์เบียร์ด้วยเขาทำทุกวันเนี่ย ทำจนตัวเองผอมไปหมดแล้วเนี่ย เขาขายของก็หาว่าเขาขายของเขาเป็นฆราวาสด้วย เออ เขาต้องกินต้องใช้หรือเปล่าล่ะ สัมมาอาชีวะค่ะ สุจริตทุกอย่างค่ะแม่ เออติดตามจับผิดทุกย่างก้าวเลยนะเนี่ยเป็น เอฟ ซี อาจารย์เบียร์แหละดูท่าทางแล้วเนี่ย ติดตามจับผิดทุกย่างก้าว เป็น เอฟ ซี เป็น เอฟ ซี อาจารย์เบียร์เออ ใช่ไหม เป็น เอฟ ซี เรายังติดตามเลยอะ เราก็ยังติดตามคนจับผิดเนี่ยเขาก็ติดตาม ดูแล้วเหมือนจะเป็น เอฟ ซี อาจารย์เบียร์เหมือนกับเรานี่แหละ เออแต่แต่ แต่อาจารย์เบียร์เนี่ย น่ารักตรงเนี้ย น่ารักตรงเออ น้อมรับคำติติง น่ารักเนาะ น่ารัก ไม่ใช่น้ำล้นแก้วไม่เลยน้อมรับ อืมพี่แมวบอก เอฟ ซี ด้วยนั่นแหละ น้อมรับคำติติงเพราะทุกคนพลาดได้ เรามองยังไงทุกคนพลาดได้ เก่งขนาดไหนก็พลาดได้นะจ๊ะ พลาดได้จ้ะเอาเป็นว่าอย่างเงี้ยเอาเป็นว่าเออ สรุปทิ้งท้ายอย่างนี้ก็แล้วกัน พูดมาก็นานแล้วเนาะ ระคายคอ เอาเป็นว่าเออคนที่ชี้ผิดเนี่ย คนที่ชี้ผิดคนคนที่จ้องจับผิดแล้วอาจารย์เบียร์สถาปนาให้เป็นทีมงานแอดมินแล้วเนี่ย เรามองอย่างนี้ก็แล้วกัน มองอย่างอย่างอย่างผู้เป็นผู้มีปัญญามองเนาะ มองอย่างผู้มีปัญญามองเราไม่มองแบบเบอไปไปไปให้ร้ายหรือไปเป็นมองแบบศัตรูคู่อาฆาตไม่ค่ะไม่เรามองว่าคนที่เออ จ้องจับผิดอยู่เนี่ย คนที่ชี้ผิดอยู่เนี่ย เขาชี้ขุมทรัพย์ให้ก็แล้วกัน เขาชี้ขุมทรัพย์ให้ก็แล้วกันเนาะ เขาชี้ขุมทรัพย์ให้อาจารย์เบียร์นะ ชี้ขุมทรัพย์ให้ ย้ำ เขาชี้ขุมทรัพย์ให้เราต้องคิดอย่างเงี้ย ไม่ทิฏฐิไม่อีโก้ ยอมรับและแก้ไข ไม่ทิฏฐิไม่อีโก้ด้วยนะ ยอมรับและแก้ไข พูดจนไฟหมดไฟหมด เออนั่นแหละแม่หมูคิดอย่างนี้จริงๆนะทุกคนนะ คิดอย่างนี้ ไม่งั้นเราก็จะทะเลาะกันทุกวันทุกวันเนี่ย เราเองก็เหนื่อยนะ เขาเองก็ไม่เหนื่อยก็ไม่เป็นไรแต่มันเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราเนาะเขาบอกว่าเขาจะทะเลาะไปอย่างเงี้ยตลอดตลอดแหละจะโค่นอาจารย์เบียร์ เรายอมรับว่าเราเหนื่อยแต่เราก็ขอบคุณนะขอบคุณการชี้โทษเนี่ยการชี้โทษของคุณเนี่ยชี้ผิดอันนี้ก็ผิดอันนั้นก็ผิด เรามองว่าคุณชี้ขุมทรัพย์ให้เราก็แล้วกัน ชี้ขุมทรัพย์ให้เนี่ยไปเอานะเนี่ย เนี่ยอันนี้ถูกนะเอาไปแก้ตรงนี้นะมองว่าเป็นชี้ขุมทรัพย์ แล้วอาจารย์เบียร์เขาก็ไม่ใช่คนแบบมีอีโก้มีทิฏฐิ อะไรผิดเขาก็น้อมรับแม้เขาจะเป็นคนแข็งๆเนี่ยเขาน้อมรับนะ น้อมรับขอบคุณ เออยอมรับและแก้ไขอ่ะ ยอมรับและแก้ไข ส่วนคนที่ไม่ชอบอาจารย์เบียร์ก็อยากให้คนเหล่านั้นเห็นว่าอาจารย์เบียร์เราเนี่ยเราเนี่ย เราเนี่ย เราเราก็แล้วกันชี้ใส่ตัวเราเองเนี่ย เราอยากจะบอกคนที่ไม่ชอบอาจารย์เบียร์ เราอยากจะให้ท่านเหล่านั้นน่ะ มอง มองเห็นอาจารย์เบียร์ ว่าเออคนคนนี้เนี่ยเขาก็สร้างประโยชน์ต่อพุทธศาสนาอยู่นะได้ไหมล่ะ อยากจะให้ท่านมองแบบนี้บ้างอ่ะ มีส่วนดีบ้างเว้ยอะไรใดๆเนี่ย ถูกไหม ไม่ใช่ว่าจะมองแต่บอกโอ้ยมันแย่มันแย่คนนี้มันแย่ต้องเอามันลงให้ได้ต้องเอาทุกวิถีทางทำมาหมดแล้วเนี่ยโค่นไม่ได้สักทีต้องหามุกใหม่มามาเด็ด ยังไงก็ต้องเด็ดเด็ดให้ได้เด็ดให้ได้งัดให้ได้ อยากจะให้ท่านเหล่านั้นเนี่ย มองอาจารย์เบียร์ว่า คงคงไม่ได้หรอเนาะเราก็แค่ได้คิดนั่นแหละ เออแค่ได้คิดนั่นแหละว่าเอออาจารย์เบียร์เนี่ยเขาสร้างประโยชน์อยู่นะจ๊ะ ทุกคนคนนั้นน่ะ คนที่ไม่ชอบเนี่ย ตรงไหนที่เขาไม่สร้างประโยชน์ ในเมื่อคุณชี้โทษมาแล้วเนี่ย เรายังบอกเลยว่าเออคุณชี้มาเนี่ยมันคือชี้ขุมทรัพย์เขาแล้วกันชี้ขุมทรัพย์ให้เรา น้อมรับแก้ไขไม่ทิฐิไม่อีโก้ ยอมรับและแก้ไขเนี่ยโอเคหรือยังล่ะถูกใจคุณหรือยัง จะต้องทำขนาดไหนเนี่ยถึงจะพอใจเราจะต้องเอาคุณเป็นจุดศูนย์กลางจักรวาลเหรอ ไม่น่ะ คุณไม่ได้สำคัญขนาดนั้นเว้ย เออแล้วอะไรอ่ะเพราะอะไรเพราะที่บอกว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยเออเป็นแบบเป็นบุคคลที่สร้างประโยชน์ต่อศาสนาเพราะอะไร เพราะเขาทำให้คนรุ่นใหม่อ่ะ พวกเราเห็นไหม เราก็เห็นกันอยู่ว่าเขาทำให้คนรุ่นใหม่เนี่ยหันมาสนใจใฝ่ธรรมอ่ะเป็นไงล่ะ มันคือจริงๆคนรุ่นใหม่หันมาใส่ใจใฝ่ธรรมอ่ะ เด็กๆคนรุ่นใหม่นี่แหละ ก่อนหน้านี้อาจจะมีสนใจบ้างแหละ แต่ตอนเนี้ยเป็นอะไรที่มันชัดเจนไง กรี๊ดไปไหนก็กรี๊ด กรี๊ดกรี๊ดอาจารย์เบียร์เนี่ยอยู่ๆเด็กก็มาสนใจใฝ่ธรรมอ่ะคิดดูกันแล้วกัน แล้วชี้มาที่ตัวเองอีกรอบหนึ่งชี้ไปที่ป้าต๋อยอีกรอบหนึ่งคนรุ่นเก่าอย่างดิฉันอย่างป้าต๋อยเนี่ย คนรุ่นเก่าเนี่ยอย่างดิฉันอย่างป้าต๋อย อย่างท่านอื่นๆด้วยก็ได้เนาะถ้าสวเนี่ย บางครั้งเนี่ยบางครั้งการไปฟังธรรมะเนี่ยมีอาการเบื่อหน่ายอยู่นะป้าเนาะ เบื่อหน่ายอยู่นะการฟังธรรมะเนี่ย เพราะด้วยอะไรเพราะด้วยอะไรแหละเพราะด้วยเพราะด้วยแบบเราไม่ใช่แก่แบบแก่แบบแก่แก่น่ะ เราเป็นคนแก่ที่แบบทันยุค พอไปฟังธรรมะแบบแนวแนวเอิงเอยอ่ะแนวเอิงเอยแนวเอิงเอยอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งมันก็เบื่อหน่าย บางครั้งนะไม่ใช่ว่าทั้งหมด บางครั้งอารมณ์คนเราเราเป็นมนุษย์น่ะ บางครั้งอารมณ์มันก็เบื่อหน่าย เบื่อหน่ายจนอยากจะหันหลังให้กับการสอนบางที เบื่อหน่ายจนอยากจะหันหลังให้กับการสอนเนี่ยเพราะด้วยแบบเอ่อหลายๆอย่างเนาะรวมทั้งการประพฤติปฏิบัติของเอ่อ พระพระสมัยนี้บางรูปด้วย บางรูปนะ ไม่ได้ทั้งหมดนะ อันนี้ย้ำ สิ่งที่เราเจอมาด้วยวัยของเราเราเจอมาแบบหลากหลายอ่ะ เราเจอมาหลากหลายเอ่อรวมทั้งแบบนอกจากคำสอนที่แบบเออมันมันทำให้เราเบื่อเรารู้สึกแบบบางครั้งเราทำให้เราเบื่อ จนอยากจะหันหลังให้กับการสอน รวมทั้งกับอะไรรวมทั้งการแบบสิ่งที่เราเห็นในในโลกโซเชียลนี่แหละการประพฤติปฏิบัติของพระสมัยนี้บางรูป บางรูป เราก็ได้มาสนใจ เราเนี่ยก็ได้มาสนใจมาตื่นตัวกับการสอนในสไตล์แบบอาจารย์เบียร์คิดดู นอกจากเด็กรุ่นใหม่ เยาวชน คนวัยทำงาน แม้กระทั่งคนรุ่นเก่าอ่ะ ที่เคยเบื่อ เคยเบื่อกับการสอนแบบเอิงเอยอ่ะเอิงเอยเอิงเอยเอิงเอยแล้วก็การที่แบบในโลกโซเชียลเนี่ยมันมีเยอะข่าวพระหน่วนนี่นั่นทำให้เกิดอาการเบื่อหลายเรื่อง แล้วเราได้มาตื่นเนี่ยมาตื่นตัวจากการฟังธรรมะในสไตล์ของอาจารย์เบียร์เนี่ย นี่ไง ไม่งงนะนี่คือสรุปให้แล้ววันนี้ สรุปให้แล้ววันนี้ <laughs> พูดจนเออ เอเอไฟอะ ไฟไหม้หมดอะคิดดูก็แล้วกัน มาตื่นตอนอายุเจ็ดสิบล่ะค่ะแม่หมู นั่นแหละ คือแม่หมูจะพยายามจะอธิบายตัวนี้เพราะว่าเราฟังธรรมะมาตลอดเพราะว่าอายุเราก็รุ่นนี้แล้วอะเนาะ ฟังธรรมะมาตลอดแบบสไตล์เอิงเอยเราก็เจอมาแล้ว เอิงเอยเอิงเอยเอิงเอย บางครั้งก็เผลอหลับเอิงเอยแต่ท่านก็ต้องต้องยอมรับว่าเออท่านก็ ท่านก็ตั้งใจในการที่จะบอกสอนเรานี่แหละ ตั้งใจในการบอกสอนเรา แต่มันเป็นสไตล์ของของพระเนาะสมณสารูปของท่าน ท่านก็ท่านก็สอนสไตล์นี้ท่านก็ตั้งใจสอน แต่ด้วยความที่บางครั้งบางครั้งนะต้องบอกว่าบางครั้งเราก็รู้สึกว่าแบบเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายกับสไตล์นี้ บางครั้ง แต่หลายครั้งเราก็ฟังได้ หลายครั้งเราก็ฟังได้ เออ <laughs> แล้วพอแล้วพอตอนเนี้ย ตอนนี้มา มามามาเจอสไตล์เนี้ยเราก็เลยแบบเออเข้าไปฟังมันก็โอ้มันก็ มันก็ได้นะมันเข้าถึงอยู่นะ มันเข้าถึงแม้จะเป็นพื้นฐานอย่างที่ใครๆแบบ กลุ่มที่เขาแบบจะจะกดจะกดทับอาจารย์เบียร์เนี่ยบอกโอ้ก็แค่พื้นฐานก็นั่นแหละเขาก็สอนพื้นฐานใครอยากฟังแบบลึกๆก็ไปฟังแบบลึกๆมีเยอะแยะ <laughs> มีเยอะแยะครูบาอาจารย์นี่มีเยอะแยะ แล้วเราเองก็ไม่ได้ฟังแค่อาจารย์เบียร์เราฟังครูบาอาจารย์ท่านอื่นๆด้วย หลากหลายค่ะ เราค่อนข้างเปิดใจกับเรื่องนี้ แม้แม้บางรูปที่เราแบบไม่ค่อยจะชอบสไตล์ของท่านเรายังเปิดใจฟังเลย เปิดใจฟังแล้วพอเราเปิดใจเข้าไปฟังแล้วจากที่เราคิดว่าเราไม่ชอบสไตล์เนี่ยพอเราได้ไปฟังธรรมะแล้วเอ้ย ธรรมะท่านแบบ คือเรามองข้ามสไตล์ของท่านไปเลยอ่ะคือธรรมะมันแบบมันใช่อ่ะ ดังนั้นเราอย่าเราเราอย่าเสพติดแค่ภาพที่เห็น แค่ภาพที่เห็นว่าโอ้ยอย่างนี้นะไม่ได้หรอกไม่เข้าถึงแก่นธรรมหรอก ลองเปิดใจการเปิดใจเท่านั้นแหละ การเปิดใจคุณจะก้าวข้ามทุกอย่าง ก้าวข้ามทุกอย่าง จริงๆค่ะ นะก็ ลากันตรงนี้เลยก็แล้วกันลากันตรงนี้เลยนะเจอกันใหม่เจอกันใหม่ เออใช่ใช่ไปติดตามอาจารย์เบียร์ที่นครศรีจ้ะจ้ะอ่ะไปดูกันไปดูกันลาไปก่อนนะทุกคนนะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ